ก็สวัสดีครับ สวัสดี พบกับช่องพังน้องเมย์นะครับ นี่วันนี้ก็ได้นำผลไม้ที่ ไลฟ์เสร็จมาแบ่งให้น้องโพธิ์ทองนะครับนี่นะครับ นี่กับแฟนของเขาครับ พายพรชัยครับนี่ วันนี้ผลไม้ กล้วยสวยๆทางนั้นครับนี่ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆทุกวันนะครับ เราก็ เวลาไลฟ์ เสร็จอย่างนี้ก็จะแบ่งผลไม้นะครับ มาให้ น้องช้างนะครับ ครอบครัวพังน้องเมย์นะครับ นี่ก็จะเป็นแฟนของเขาครับพายพรชัย วันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับยามเย็นๆนี่ครับอากาศก็ ดีมากครับ น้องช้างสองเชือกก็รักกันดีครับรักใคร่กันดี มีความสนิทสนมกันนะครับ เพราะว่าก็อยู่มานานแล้วนะครับนี่ อยู่ด้วยกันตอนนี้ก็ครึ่งเดือนแล้วนะครับ ที่ เรานำน้องโพธิ์ทองนะครับ มาหาพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ ที่อุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะครับครอบครัวพังน้องเมย์นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ขอให้กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับ เราก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะ เป็น รอบๆก็จะมีป่าหญ้าครับ เป็นป่าหญ้า น้องโพธิ์ทองก็จะอยู่ นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนกลางวันก็จะมีร่มทั้งวันนะครับ ร่มทั้งวัน ก็จะให้น้องได้หลบแดดนะครับ ตอนกลางวัน ถ้าฝนตกก็นู่นนะครับ เอาไปอยู่ที่ ใกล้ๆบ้านนะครับ ใกล้ๆบ้าน ก็เป็นอันตรายเนาะครับ ถ้าอยู่กลางแจ้งนะครับ ที่อยู่ ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ฝนก็ไม่ตกมา หลายวันแล้วนะครับ ก็ น้องช้างก็จะอยู่ที่ร่มไม้ ตรงนี้นะครับ ตอนตั้งแต่ตอนเช้านะครับ แล้วก็ตอนบ่ายๆ เราก็จะนำน้องมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ เข้ามาติดตามรับชมครอบครัวพังน้องเมย์นะครับ ผลไม้ออนไลน์ของเราก็ได้นำมาแบ่งให้น้องโพธิ์ทองแล้วนะครับ กับ พายพรชัยนะครับ แฟนของเขานะครับ พายพรชัย นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องเมย์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ